เอาละครับก็กลับมาอยู่กับผมนะครับผมกับ อีกกับแฟนดับนะครับผมก็วันนี้ก็ทำการมา รีวิวรหัสของน้อง FC ที่ส่งมาให้นะครับแป๊บนึงนะ ไม่มีเสียงวะ เอาไปละไปละ ก็วันนี้ก็จะมาดูนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะตอนนี้อยู่โลก3นะครับผมก็ มีผมโมจิไง ตื่น1 skill ตื่นไหมเนี่ย น่าจะตื่นประมาณ2ป่ะ นี่เป็นไง2 skill แล้วเป็นไง ไหน มีฮาคิสังเกตนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นฮาคิแต่แบบมองไกลมากอยู่นู่นเลยมองไกลมาก มีฮาคิสีไหม มีนะฮะ เฮ้ยสีหลุงอ่ะเฮ้ยสุดเกิน เดิน นะฮะโอ้โห หมัดเป็นหมัดเงือกครับผม V อะไรเนี่ยใช่ V ป่ะ V2 ป่ะ ไม่รู้อะ มีดาบเรนโกคุครับผม mastery 350ครับผม350มาร์นะครับ มาดูส่วน item กันบ้างดีกว่านะฮะ <coughs> มีเคียว นะครับผมเคียว mastery 350นะครับผมใช้ได้ทุก skill นะครับนี่เป็นไง saber <coughs> มา149นะครับผม มีเซนโตะนะครับผมมาเท่าไหร่ มีเซนโตะมา154ครับผม มา บัดดี้ซอนนะครับผมดาบบิ๊กมัมนะครับผม mastery 154ครับผมนี่สุด คาเวนเดอร์นะครับผมดาบคาเวนเดอร์นะครับผมมา301นะครับผม เป็นดาบที่สวยอีกดาบหนึ่งเลยนะครับ นี่เป็นไง แล้วก็มี Midnight Blade ด้วยนะครับผม นี่ มา325ครับผม มีเรนโกคุซันไดยามะนะครับผมแล้วก็มีดาบอันนี้ครับดาบดาบที่มี2ดาบนะฮะ นี่ไง เป็นไง มีอะไรอีกไหม มีปืนพิษด้วยครับผมนี่ปืนพิษเสียดายไม่มีปืนบรูค ปืนพิษมาหนึ่ง เขาน่าจะไม่เล่นดาบเท่าไหร่ มีคาบูชานะครับผมแล้วก็จะมีธนูอันนี้ไม่รู้จักนะฮะ มีฮอร์เรอร์ฮอรี่คลาวนะครับผมแล้วก็จะมีผ้าคลุมกาตาโกลี หมวกวาคิลี่นะครับผมแล้วก็ นี่ฮะหน้ากากกูนนะครับผมแล้วก็จะมีผ้าคลุมทั่วไปนะฮะ ก็มีหมวกนักบินมีหมวกลูซี่นะครับผม ผลปีศาจก็จะมีผลกลุ่มเนื้อนะครับผมแล้วก็ผลได้ ผลสันนะครับผลดอผลบาเลียผลลัมเบอร์ ผลแสงผลไดมอนด์ผลรีไวท์ครับผมผลดาร์กผลแซนผลไอซ์ผลนก เหยี่ยวนะฮะ ผลไฟนะครับผมหนามผลสโมกผลบอมนะครับผมแล้วก็ผลสปริง ผลสปินแล้วผลกิโลนะฮะโอ้โหรหัสนี้เป็นรหัสที่ FC เขาให้ผมมานะครับ ก็ทำการเอามารีวิวเลยละกัน ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันดีกว่านะครับผมนี่เดี๋ยวดูให้กันนะว่าผลอะไรขายมั้ง ดูไงวะ ไอ้เหี้ยตรงนี้มันดูไม่ได้ใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยว ไปแล้วทุกคนอาจจะมี EP ต่อไปนะครับผมแบบรหัส แบบรีวิวรหัส FC อะไรเงี้ย